สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นกมีคำแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดน แล้วไปอยู่ประเทศที่เขาไม่แนะนำให้ประชาชนของเขาเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยในการออกไปซื้อของ วิธีการง่ายๆที่นกใช้ก็คือ แทนหน้ากากอนามัยที่เรามีกับผ้าเช็ดหน้าค่ะ ก็คือเอา2ตัวนี้มาพับเข้าด้วยกัน เนี่ยนะคะ เอา2ตัวนี้มาพับเข้าด้วยกัน แล้วก็เวลาที่เราอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ให้ระวังการหายใจเข้า ช่วงที่เราหายใจเข้าเนี่ยให้เอา หน้ากากตัวนี้มาปิดจมูก กรองอากาศครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะหายใจเข้า สูดเข้าให้เต็มปอดเลยค่ะ แล้วค่อยๆหายใจออก ช่วงที่เราหายใจออกเนี่ยก็ไปหยิบจับซื้อของอะไรปกติได้ แต่ให้เพื่อนๆระวังช่วงที่เราหายใจเข้า เวลาที่เราหายใจเข้าปุ๊บเราต้องกรองอากาศเข้าไปก่อน เพราะว่าบางทีเชื้อโรคมันอยู่ในฝุ่นละอองใช่ไหมคะ มันก็อาจจะเข้าไปกับอากาศที่เราหายใจไปด้วย เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับการหายใจเข้ามากกว่า การหายใจออก เพราะหายใจออกนี่คือเราปล่อยออกใช่ไหมคะ แต่ถ้าหายใจเข้าเนี่ยก็คือเรา ดึงดูดเข้ามา สู่ร่างกายเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราระวังช่วงนี้ได้ก็จะดีมาก อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆง่ายๆสำหรับทุกคนนะคะ ถ้าชอบกดใช่ ไลค์กดแชร์ ถ้าคุณแคร์ก็กดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ